ต่อมานะครับผมเรามาดูข้อ 2 ด้วยกันนะ เขาบอกว่าไงเอ่ยเขาบอกว่าสนามไฟฟ้านะครับผมมีขนาด 4 คูณ 10กำลัง 4 โวลต์ต่อเมตร จงหางานที่ทำได้นะครับผมและความต่างศักย์ในการเลื่อนประจุนะครับผม1คูณ 10กำลังลบ6คูลอมป์จากจุด A ไปยังจุด B นะครับผมเรามาโฟกัสทีละอย่างเนาะอันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย มีอะไรนะ มีงานกับความต่างศักย์เรามาหางานก่อนดีกว่า งานนะครับผม งานเนี่ยถ้าเรายังจำได้นะครับผมสมการมันคืออะไรนะ W ใช่ไหมครับ จากจุด A มายังจุด B จะเท่ากับ Q นะครับผม V A ลบ V B ใช่ไหมอันนี้คือ1สมการ มีอะไรอีกนะครับผมมี W นะครับผมจาก A ไป B นะครับเท่ากับอะไร Q คูณ E คูณ D ใช่ไหม อันนี้คืออีกหนึ่งสมการ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยเราสามารถใช้สมการไหนในการหาได้บ้างนะครับผม เรามาดูตัวแปรกัน อันแรก E เรามีไหม E เรามี นี่ E เรามีนะครับผม เรามีอะไรอีกอะ มีปึ๊บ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  มีค่า Q เห็นไหมครับ แล้วก็มีค่า D ด้วย เห็นไหม5เซนติเมตรเนี่ยนี่คือค่า D นะครับผม ค่า D ดังนั้นสมการที่สมควรจะใช้อย่างยิ่งยวดอย่างยิ่งนั่นแหละ คือสมการนี้ ใช้สมการนี้ในการหาดังนั้น เราลองมาหาไปด้วยกันนะครับผม ทีนี้ แทนค่าเลยครับผม W นะครับผมขออนุญาตเขียน W เดียว W เท่ากับ Q Q นะครับคือ1คูณ10กำลังลบ6คูณค่าไป1คูณ10กำลังลบ6ค่า E อยู่ไหนค่า E อยู่นี่4คูณ10กำลัง4 4คูณ10ยกกำลัง4และค่า d มันเป็น5เซนติเมตรก็คือ5คูณ10ยกกำลังลบ2ถูกต้องไหมครับ ดังนั้น W นะครับผมเรามาคูณใหม่4 5 20 20ใส่ไว้ก่อน คูณ10กำลังลบ6บวก4ลบ2ก็จะกลายเป็น20คูณ10กำลัง ลบ6บวก4เหลือลบเหลืออะไรนะเหลือลบ2ลบ2ลบ4ลบ4ยังไม่สวยเท่าไหร่ W เท่ากับ2คูณ10กำลังลบ3หน่วยเป็นจูล นะครับอันนี้เราได้1สิ่งแล้วก็คือโจทย์ให้หางานต่อมาเนี่ยเราจะหาความต่างศักย์นะครับผมความต่างศักย์ซึ่ง ความต่างศักย์เนี่ยก็มีหลากหลายสูตรด้วยกันนะครับผมแต่ว่าจากดูจากตัวแปรแล้วเนี่ยที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยก็จะมีสูตรนี้ที่คลับคาอยู่ใช่ไหมเดลต้า V เท่ากับลบ E คูณ D ลบ E คูณ D ไม่รู้จริงหรือเปล่านะไม่รู้ว่าใช้ลบ ED หรือเปล่าหรือว่าใช้บวก ED เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์กัน วิเคราะห์ยังไงมาดูกันนะครับผมว่าเฮ้ย อันนี้ คือทิศของ สนามไฟฟ้าถูกไหมอันนี้คือทิศของสนามไฟฟ้า และทิศของค่าประจุมันเลื่อนจาก A ไป B ใช่ไหมล่ะมันมีทิศทางเดียวกันทิศทางเดียวกันแสดงว่าค่า d นะครับค่า E d เนี่ยต้องติดลบตามสิ่งที่เราเรียนทฤษฎีกันมานะครับถ้าสนามไฟฟ้าและทิศทางของการกระจัดเคลื่อนที่ไปทิศทางเดียวกับสนามไฟฟ้า เดลต้า V ต้องใช้เท่ากับลบ E คูณ D ดังนั้นข้อนี้เราสามารถใช้ลบ E คูณ D ได้นะ ต่อไปนะครับผมเดลต้า V เท่ากับลบค่า E E คือ4คูณ10ยกกำลัง4 D คือ5คูณ10ยกกำลังลบ2อ่ะ4 5 20ลบ20คูณ10กำลัง4ลบ2เหลือ2หรือถ้าแปลตรงๆก็ ลบ 2,000 โวลต์ โอเคไหมลบ 2,000 โวลต์นะครับใครที่มีเครื่องคิดเลขแบบจ่ายตลาดนะครับผมก็ลองเอาวิธีนี้ไปคิดได้นะครับเห็นไหมว่าครูไม่ได้กดคิดเลขเลยนะครับใช้วิธีการทำให้มันเป็นเลขยกกำลังซะแล้วมันจะคิดได้ง่ายขึ้นนะครับผมลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผม